เพชรเขากระโดงกับอาลีได้เวลาหาบทสรุปว่าใครจังหวะแม่นยำมากกว่าใครจะเป็นผู้ชนะ มาคาดการณ์รูปเกมกันดีกว่า ผมเชื่อว่าเพชรเขากระโดงนั้นจะยืนในระยะที่ห่างพอสมควรในการเตะ หาช่องในการถีบการเตะ จุดเด่นเขาคือการเตะเลยนะ แล้วก็เมื่อเผลอเขาจะปล่อยหมัดซ้ายออกไป ซึ่งเป็นหมัดครอสที่ทำให้เขาชนะน็อกมาแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าอาลีนั้นอ่านเกมออกหรือเปล่าว่าเพชรกระโดงจะปล่อยตอนไหน ถ้าเผลอเหม่อแม้แต่นิดเดียวก็อันตราย สองคนนี้วิธีการปล่อยหมัดไม่เหมือนกัน เพชรเขากระโดงเน้นหนักหน่วง อาลีปล่อยเป็นชุด วงในอาลีจะมีรูปแบบการต่อสู้ที่คล้ายกับ บี เค เอฟ ซี ซึ่งก็คือการไล่แขนใช้หมัด นักมวยไทยโดยมากคุ้นชินกับการไล่แขนตีเข่า แต่อาลีไล่แขนใช้หมัด เป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งเคยเห็นมีสอนอยู่ใน บี เค เอฟ ซี นะ นี่คือสิ่งแปลกใหม่ที่อาจจะทำให้รูปเกมนั้นอาจตกอยู่ในมือของอาลีเคลาด และที่สำคัญที่สุด อาลีเคลาดคืออันดับสาม เก้ามณีแดง เพราะฉะนั้นผู้ที่จะชนะคู่นี้อาจเป็นอาลีเคลาด เห็นคลิปนี้ล่วงหน้าหลายวันนั่นแปลว่าคุณสมัครติดตามแล้วนะ ก็หน้าโปรไฟล์นะ